เคยสงสัยไหมคะว่าทำไมบางทีเอ่อพอเห็นคนอื่นเขาประสบความสำเร็จเนี่ยทำไมเรารู้สึกเหมือนเหมือนเราแพ้ สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาเจาะลึกเอ่อความรู้สึกซับซ้อนอันนี้กันนะคะ จากข้อมูลที่เราดูกันมาเนี่ยเหมือนว่าไอ้ความรู้สึกเปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่นเนี่ยโดยเฉพาะเวลาเห็นในโซเชียลมีเดียมันมีอะไรมากกว่าแค่อิจฉาเล็กๆน้อยๆนะคะ เป้าหมายวันนี้ก็คืออยากจะชวนมองค่ะว่า ความรู้สึกเปรียบเทียบเนี่ยมันไปเกี่ยวโยงกับพฤติกรรมเรื่องเงินเงินทองทองของเราได้ยังไงบ้าง
ใช่ครับ คือมันเป็นปรากฏการณ์ทางจิตวิทยาที่น่าสนใจมาก แล้วก็เจอบ่อยจริง ๆ ครับในยุคนี้ เอกสารที่เราดูกันมาก็ชี้ว่า การเข้าใจที่มาที่ไปเบื้องหลังความรู้สึกแบบนี้นะครับ อาจจะเป็นกุญแจสำคัญเลยที่จะช่วยให้เราเอ่อจัดการอารมณ์ แล้วก็พฤติกรรมการเงินได้ดีขึ้น เพราะสิ่งที่น่าสนใจก็คือว่า ความรู้สึกเปรียบเทียบเนี่ยมันส่งผลต่อการกระทำของเรา โดยเฉพาะเรื่องเงินเงินทองทองเนี่ยนะครับ ได้ลึกกว่าที่เราคิดเยอะเลยครับ
ค่ะ ลองนึกภาพตามนะคะ สมมุติเรากำลังไถฟีดโซเชียลมีเดียอยู่ แล้วก็ไปเจอเพื่อนโพสต์รูปเอ่อเที่ยวต่างประเทศหรูๆเลย
อือหือ
หรือเห็นคนรู้จักประกาศว่า เอ้ย ได้เลื่อนตำแหน่งเงินเดือนขึ้นเยอะมากๆ อะไรแบบนี้
ครับ
ความรู้สึกแรกที่มันแวบเข้ามาคืออะไร มีข้อมูลชิ้นหนึ่งที่เราเจอมานะคะ เขาบอกว่าการเห็นความสำเร็จคนอื่นบ่อยๆ แบบนี้เนี่ย โดยเฉพาะภาพที่มันดูดีมากๆ บนโซเชียล
ครับ
ภาพที่คัดมาแล้ว
ใช่ค่ะ
มันอาจจะกระตุ้นให้เรารู้สึก อืม ไม่พอใจสถานะตัวเอง
ครับผม
แล้วก็นำไปสู่การตัดสินใจเรื่องเงินที่เอ่อไม่ได้ใช้เหตุผลนำเสมอไป เช่นแบบอยากใช้จ่ายมากขึ้น ให้มันดูทัดเทียม
อ่าฮะ
หรือบางทีก็อาจจะรู้สึกท้อไปเลยก็ได้ค่ะ แบบไม่อยากวางแผนการเงินต่อแล้ว
ถูกต้องเลยครับ ถ้าเราเชื่อมโยงเรื่องนี้เข้ากับภาพใหญ่ทางจิตวิทยานะครับ แนวคิดเรื่องการเปรียบเทียบทางสังคม หรือ social comparison เนี่ย จริง ๆ มันเป็นธรรมชาติของมนุษย์อยู่แล้วล่ะครับ เราประเมินตัวเองผ่านการเปรียบเทียบกับคนอื่นมาตลอด แต่ว่าสิ่งที่มันเปลี่ยนไปในยุคดิจิทัลก็คือ ความถี่ ความเข้มข้น
อาใช่ค่ะ
โดยเฉพาะอย่างยิ่งการเปรียบเทียบแบบมองขึ้นนะครับ upward comparison คือมองคนที่เราคิดว่าเขาเหนือกว่าเรา มีมากกว่าเรา
อ๋อค่ะ
ซึ่งโซเชียลมีเดียเนี่ยมันทำให้การเปรียบเทียบแบบนี้มันเกิดง่ายแล้วก็บ่อยมากๆเลย มีงานวิจัยบางชิ้นในเอกสารที่เราดูกันนะครับ ชี้ว่าการเปรียบเทียบขึ้นบนโซเชียลบ่อยๆ ซ้ำๆเนี่ยอาจจะไปกระตุ้นสมองส่วนที่เอ่อเกี่ยวกับการแสวงหารางวัล
โห
ทำให้เราตัดสินใจเรื่องเงินที่มันเสี่ยงขึ้น หรือใช้จ่ายเพื่อไปลดความรู้สึกด้อยค่าชั่วคราว
อ๋อ เข้าใจเลยค่ะ
ครับ แม้ว่ามันจะขัดกับเป้าหมายระยะยาวของเราก็ตาม มันอาจจะนำไปสู่การใช้จ่ายเกินตัวเพื่อรักษาภาพลักษณ์ หรือสร้างความเครียดทางการเงินโดยไม่รู้ตัวได้เลยนะครับ
ฟังดูเหมือนว่าโซเชียลมีเดียจริง ๆ มันไม่ได้สร้างการเปรียบเทียบขึ้นมาใหม่ แต่แค่ขยายผลมันให้แรงขึ้น จนอาจจะกระทบกระเป๋าตังค์เราได้ง่ายขึ้นนะคะ
ใช่ครับ ประมาณนั้นเลยครับ
แล้วในทางกลับกันล่ะคะ มีมุมมองจากข้อมูลที่เราดูไหมคะว่า ความสำเร็จของคนอื่นเนี่ย มันพอจะเป็นแรงผลักดันเชิงบวกให้เราได้บ้างไหม เช่น แบบเห็นเพื่อนเก็บเงินซื้อบ้านได้สำเร็จเอออาจจะจุดประกายให้เราเริ่มศึกษาเรื่องลงทุนจริงจังขึ้นมาบ้าง
มีแน่นอนครับ และนี่คือประเด็นที่สำคัญมากๆเลยครับ คือผลกระทบของการเปรียบเทียบเนี่ยมันไม่ได้มีแค่ด้านลบอย่างเดียว
ค่ะ
มันขึ้นอยู่กับการตีความการมองของเราเป็นหลักเลยครับ ข้อมูลที่เราพิจารณากันมาก็เน้นย้ำเรื่องนี้เหมือนกัน การตระหนักรู้ในอารมณ์เปรียบเทียบที่มันเกิดขึ้นเนี่ยคือก้าวแรกที่สำคัญที่สุดเลยครับ
การตระหนักรู้
ใช่ครับ คือพอพอเรารู้ตัวว่า เอ้ยกำลังเปรียบเทียบอยู่นะ เราสามารถเลือกได้ครับ ว่าจะปล่อยให้มันบั่นทอนเรา หรือจะเปลี่ยนมันให้เป็นแรงบันดาลใจ ประเด็นสำคัญคือว่าเราจะเปลี่ยนมุมมองจากการเปรียบเทียบที่มันทำให้เรารู้สึกแย่เนี่ย มาเป็นการเรียนรู้หรือหาแรงผลักดันได้ยังไง
อืม
แทนที่จะถามว่าทำไมฉันไม่มีแบบเขา ลองเปลี่ยนเป็น เอ๊ะ เขาทำได้ยังไงนะ แล้วก็เส้นทางการเติบโตของเราเอง อันนี้คือคีย์สำคัญเลยครับ
การเปลี่ยนมุมมองนี่น่าสนใจมากเลยค่ะ เหมือนกับเราเอาข้อมูลความสำเร็จของคนอื่นมาใช้ให้เป็นประโยชน์กับเราแทน
ถูกต้องครับ
แทนที่จะให้มันมาทำร้ายเราเนาะ
ใช่ครับ โดยสรุปจากข้อมูลทั้งหมดที่เราสำรวจกันมานะครับ การตระหนักถึงความเชื่อมโยงระหว่างอารมณ์เปรียบเทียบที่เราเจอในชีวิตประจำวันเนี่ย กับพฤติกรรมการตัดสินใจทางการเงินของเรา ถือเป็นก้าวแรกที่สำคัญมากๆครับ ความรู้สึกเปรียบเทียบเวลาเห็นคนอื่นสำเร็จเนี่ยมันเป็นเรื่องปกติธรรมดานะครับ
ค่ะ
แต่หัวใจสำคัญคือการเท่าทันอารมณ์ตัวเอง รู้ตัวว่าความรู้สึกนั้นมันอาจจะกำลังมีอิทธิพลต่อการตัดสินใจเรื่องเงินของเราไม่ทางใดก็ทางหนึ่ง
อืม
แล้วก็เลือกว่าเราจะตอบสนองกับมันยังไง
เป็นประเด็นที่ต้องกลับไปสำรวจตัวเองกันเลยนะคะเนี่ย งั้นขอทิ้งท้ายด้วยคำถามชวนคิดต่อยอดจากข้อมูลที่เราคุยกันวันนี้นะคะว่า มีอะไรที่เราพอจะลงมือทำได้เลยในวันนี้ไหมคะ ถ้าเราสังเกตเห็นแล้วว่าเออความรู้สึกเปรียบเทียบเนี่ยมันกำลังส่งผลต่อการตัดสินใจเรื่องเงินของเราอยู่ แล้วคุณผู้ฟังล่ะคะ มีวิธีรับมือกับความรู้สึกเปรียบเทียบที่ส่งผลต่อเรื่องเงินเงินทองทองของตัวเองยังไงกันบ้าง ลองแชร์กันเข้ามาในคอมเมนต์ได้นะคะ